ท่านประธานที่เคารพครับกับผมณัฐพงษ์ สุปริยศิลป์ สส.น่านเขต 3 พรรคเพื่อไทยผมขออนุญาตร่วมอภิปรายแสดงความคิดเห็นสนับสนุนร่างพรบงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปี 2567 ครับผมเชื่อว่าท่านประธานและเพื่อนสมาชิกในสภาทรงเกียรติแห่งนี้ คงจะเคยฝันและอยากจะเห็นภาพของประเทศไทยที่เจริญรุ่งเรืองมีถนนหนทางสวยงามเป็นระเบียบ มีคุณภาพการศึกษาที่ดี มีสวัสดิการที่ถ้วนหน้าสำหรับคนไทยครับเรามีภาพฝันและข้อเรียกร้องแบบนี้กับรัฐเสมอครับ แล้วก็ถูกต้องแล้ว เพราะนี่คือหน้าที่ของรัฐที่ต้องมอบให้กับประชาชนครับอย่างไรก็ดีครับท่านประธานรัฐไม่ได้มีขีดความสามารถที่ไร้ขีดจำกัดครับหลักๆมันถูกจำกัดด้วยความสามารถในการจัดเก็บภาษีนั่นเองนั่นแปลว่าหากการจัดเก็บภาษีของรัฐมีปัญหามากเท่าไหร่รัฐก็ยิ่งด้อยความสามารถในการจัดสรรทรัพยากรและสวัสดิการให้กับประชาชนมากตามลำดับไปด้วยครับท่านประธานครับสถิติ การจัดเก็บภาษีของไทยเรียกได้ว่าต่ำเตี้ยเรี่ยดินตัวเลขสูงสุดในรอบ 10 ปีที่ผ่านมาอยู่ที่ 18.44% ของ GDP ในปี 56 หลังจากนั้นแนวโน้มก็กลับลดลงอย่างต่อเนื่องครับคงเหลือเพียงประมาณ 16.14 ในปี 62 แล้วก็ 15.71 ในปี 66 เมื่อมาเทียบกับกลุ่มประเทศรายได้ปานกลางค่อนสูงอย่างเช่นตุรกีบราซิลแอฟริกาใต้หรือจีนก็จะเห็นว่าสัดส่วนภาษีที่เก็บได้ก็สูงกว่าประเทศเราทั้งนั้นครับนี่เป็นปัญหาเร่งด่วนที่จะต้องแก้ไขเพื่อซ่อมแซมโครงสร้างทางเศรษฐกิจของเราครับทำไมประเทศของเราถึงเป็นอย่างนี้เหตุผลใหญ่อันหนึ่งก็คือประเทศไทยมีเศรษฐกิจนอกระบบคิดเป็น 48.4% ของ GDP ซึ่งรวมไปถึงพ่อค้าแม่ค้าริมทางคนทำงานฟรีแลนซ์หรือธุรกิจขนาดเล็กที่อาจจะไม่ได้แข็งแรงและก็มีรายได้มากพอที่จะเข้ามาในระบบภาษีทำให้รัฐไม่สามารถจัดเก็บภาษีเพื่อนำไปพัฒนาประเทศและบริหารสวัสดิการให้แก่ประชาชนได้มากเท่าที่ควรครับอีกสาเหตุหนึ่งก็คือระบบการเก็บภาษีธุรกิจนั่นเองครับท่านประธานตามกฎหมายเมื่อธุรกิจมีรายรับเกิน 1.8 ล้านบาทก็จะถูกบังคับให้เข้าสู่ระบบแวตครับแต่ธุรกิจจำนวนมากก็ไม่ได้เข้าสู่ระบบนี้และทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับท่านประธาน เหตุผลแรกธุรกิจที่เข้าร่วมก็กลัวจะเสียเปรียบคู่แข่ง ที่ไม่ได้เข้าระบบอย่างน้อยก็ 7% เหตุผลที่ 2 กระบวนการลงทะเบียนยุ่งยากครับและสร้างค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมให้กับธุรกิจเยอะ เช่นต้องจ้างนักบัญชีเพิ่มเติมอีก ผมเชื่อว่า Digital Wallet สามารถแก้ปัญหาพวกนี้ได้ครับ Digital Wallet สามารถนำผู้คนหรือธุรกิจเช่นพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยหรือธุรกิจขนาดเล็กที่อยู่ในเศรษฐกิจนอกระบบดังที่ได้กล่าวไปแล้วเข้ามาสู่ในระบบได้เพราะร้านค้าที่เข้ามาสู่ในระบบนิเวศของ Digital Wallet ครับจะได้รับโอกาสในการรับเงินปริมาณมหาศาล ที่จะไหลเข้ามาพร้อมๆกัน เนื่องจากร้านที่มี Digital Wallet สามารถใช้เงินดิจิตอลที่มีได้ทั้งการรับรายได้จากลูกค้า และสามารถใช้ลดต้นทุนในการจ่ายค่าวัตถุดิบในการซื้อของได้ ด้วยสาเหตุนี้เอง Digital Wallet จึงเป็นโอกาสในการเติบโตของร้านค้ารายเล็กและรายย่อย เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงทางธุรกิจทำให้ธุรกิจมีกำไรและยืนอยู่ได้ด้วยตัวของตัวเอง ผลลัพธ์ด้านที่ดีก็จะเกิดขึ้นกับธุรกิจที่แข็งแรง ก็คือรัฐบาลสามารถเก็บภาษีธุรกิจได้มากขึ้น และสามารถทำให้ระบบภาษีเป็นธรรมมากกว่าที่เป็นอยู่ครับ ดังนั้นปัญหา VAT 7% ก็จะไม่เกิดขึ้น โดยธุรกิจทุกฝ่ายก็จะมีโอกาสเท่าเทียมกันครับท่านประธาน เมื่อรัฐสามารถจัดเก็บภาษีได้มากขึ้น งบประมาณของประเทศก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย การเพิ่มขึ้นของงบประมาณนี้ก็เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งครับในการพัฒนาประเทศทุกมิติ ความแข็งแรงของ SME คือรากฐานสำคัญของประเทศครับ เพราะฉะนั้นรายได้ของธุรกิจรายเล็ก รายย่อย รายเล็กรายน้อยที่เติบโตและแข็งแรงแล้ว จะย้อนกลับมาในรูปแบบของภาษี เพื่อช่วยในการกระจายรายได้ใหม่ ลดความเหลื่อมล้ำ เพื่อสร้างประชาชนและผู้ประกอบการ รายใหม่ขึ้นมาช่วยกันพัฒนาประเทศต่อไปครับ